ส่วนนี้ก็บ้านคึมชาตินะครับ เป็นจุด รับซื้อหน่อไม้ฝรั่งนะครับ
ไอ้คือเราบอกอยู่ว่าอายุเดี๋ยวอายุมันจะมาว่าสั้น ก็เลย
โอ้เป็นแต่หนักแต่พ่อแบกเซ่เลยเนาะ ที่นี่เป็นจุดรับซื้อนะครับ
จ้าเอาแค่นี้เด้ออยู่เด้อเขาเฝ้าเด้อ จ้าเดี๋ยวค่อยเจอกัน
แบกว่าเลยสายเนาะ
เฝ้าแล้วก็ได้เฝ้าแล้วมันบ่พอ
เดี๋ยวคนนั้นมาเดี๋ยวคนนี้มา
แม่1,175 บาท
ครับ
โอ้ยพ่อเสกพ่อเสกยังไงก็พ่อเสก
เอาให้ค่อย มันหลายๆเนาะเนี่ยเนาะ
ปลูกเมียมาเอาเงินพากัน
โอ้ฝนตกฝนตกกับ
บ่ได้ห่วงเลย
ไปเก็บเอาเงินเฮาไปไปไป
เออก็ หาที่ไหนได้เนาะยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาก็
แล้ว
มันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
แล้วเนาะ
แล้วมันว่าเจเนี่ย
เช้าเดียวก็ได้
ค่ะแม่
มันตูมนี่คือบ่บานไง
พันนี่ มันต้องได้ใส่หมวกค่ะ
อ๋อมันสิบานแมันบ่เจ
แม่นครับ
ถ้าบ้านหน่อไม้ก็จะอีกราคาหนึ่ง
อ๋อ ครับ
จ้ะถ้าตูมก็จะอีกราคาหนึ่ง
ถ้าตูมมันสิบ่มีบาน
จ้ะเจ้าของพ่อพันธุ์น่ะคือ
มันยาวเนี่ยมันยาวปานใดก็บ่บาน
ยาวคาศอกกับบ่บาน
ยาวขาศอกก็บ่บาน
กลัวบาน
จ้ะ
อ๋อ
แตกพันมา
คือ
แต่ว่ามันก็บ่เป็นหยัง
ยังผมถามหมอพันธุ์มือแรกแล้วว่าได้สวมหมวกมันบ่ แล้วบอกว่ามีคนละพัน
แม่น
แม่น
อีกหมู่หนึ่งมันยาวก็ต้องได้สวม
จ้าแม่นค่ะ
ออกดอกแม่นบ่ครับ
คือพันธุ์ตูมเนี่ยเพิ่งจะขยายพันธุ์ปีที่แล้วเมียเพิ่นซื้อมาแจกลูกไล่น่ะ
ในแปลงนี้เนาะของพ่อขยายอีก
อืมครับ กำลังเริ่มขยายอีกประมาณจาก
กำลังเริ่มขยายอีก
บ่พองานดอกคาดว่าให้งานน้อย
ครับ อันนี้ก็เริ่มฉีดได้เลยนะพ่อเด้อป้องกันเชื้อราได้เลย
ๆครับ อืม
นะครับฉีดลงดินได้เลย นะครับตอนนี้มันยังน้อยอยู่กับโฟที่อาจจะเหลือซอนเดียวบูสเตอร์ก็ใส่ซ้ำเก่า
อืม ครับ
นะครับใส่อยู่10คือเก่าฉีดลงพื้นดินได้เลยเพราะว่าเบื้องนะครับตอนนี้ขึ้นหนาฝนเนาะพ่อเนาะ
อืม เออหน้าฝน
หนาฝน นะครับ
ว่าแต่มันเป็นดินบ่อุ้มน้ำดอกคันมีฝนตกก็น้ำหงธรรมดาจากนั้นก็แห้ง
หน้าหงธรรมดาเนาะ
อืม
ครับ
นั่นละ
อันนี้ก็เป็นแปลงที่เก็บผลผลิตนะครับ
ครับ เก็บผลผลิตไปแล้ว
ฝนกำลังตกด้วยครับเด้อพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ หน้าฝนนี่คือดูแลยากในเรื่องของเชื้อราอย่างเดียว
อืม
เป็นห่วงเรื่องเชื้อราเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่แปลงนี้หายห่วงนะครับ ใส่ผลิตภัณฑ์โฟที่กับบูสเตอร์เข้าไป เริ่มต้นดีเนาะพ่อเนาะมันก็ดีเนาะอีหยังเนาะครับ
อืมเริ่มต้นดีนู่นล่ะ
บ่แม่นว่าให้มันเป็นแล้วจังมารักษา
เออ ครับ
นะครับเฮาสร้างภูมิคุ้มกันไว้ให้มันเลยนะครับดีที่สุด นะครับอันนี้ก็คือแปลงหน่อไม้ฝรั่งนะครับของคุณพ่อพันธุ์นะครับ
อืม
บ้านคึมชาติตำบลขนวน
อืมเนี่ยที่สองงาน
นะครับ เนื้อที่2งานนะครับเด้อนี่
อืม
เฮ็ด
สองงานทำรายได้มื้อละ1,100 1,200
มืออะไรก็พ่อ
มื้อละ1,100 1,200
มือละ ร้อยนะครับ
ครับ
โอ้ก็ถือว่าดีเนาะพ่อเนาะดีกว่าไปเฮ็ดอย่างอื่น
ครับ ดีกว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นว่า
นะครับ
แล้วก็ให้เราเก็บผลผลิตอยู่
ครับ
3 เดือน
3 เดือน
ปีหนึ่งสิพักอยู่แค่สามเที่ย3 เดือน
ครับผม
9 เดือนคือทำผลผลิตให้เราได้ทุกวันเลย
ครับ ครับผม
ครับ
เอาฝนก็มาแล้วครับพี่น้องฝนมาแล้ว
ครับ เอาแค่นั้นขอบคุณนะครับเด้อ
อ้าวโอเคครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับครับดีครับ